สวัสดีท่านคณะกรรมการ พิจารณา ไอ เอส โอ ทุกท่าน ผมนายกนกเกตชาติ นายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราช ขอแสดงความยินดีกับบริษัทสยามอินโนซิตี้ ที่ได้รับการรับรองคุณภาพ ไอ เอส โอ สองเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ จากผลงานที่ได้ร่วมกันกับเทศบาลนครนครศรีธรรมราช ในการจัดให้มีแพลตฟอร์มให้บริการพี่น้องประชาชน ในเรื่องของการร้องทุกข์ออนไลน์ การจองคิวรับบริการสาธารณะของเทศบาล และการจองคิวทำหมันหมาแมวของสัตวแพทย์ออนไลน์ งานต่างๆที่ได้ร่วมกันทำนั้น เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนอย่างยิ่ง และได้รับการตอบรับอย่างดียิ่งจากพี่น้องประชาชน รวมถึงทำให้การบริหารงานของเทศบาลนั้น เป็นไปด้วยความรวดเร็ว มีต้นทุนที่ลดลง เป็นประโยชน์กับทุกฝ่าย ทั้งพี่น้องประชาชน เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติ และในส่วนของงบประมาณของเทศบาล ผมต้องขอแสดงความยินดีกับบริษัทสยามอินโนซิตี้ และขอให้การดำเนินกิจการนั้นเป็นไปด้วยความเจริญรุ่งเรืองต่อไปครับ ขอขอบคุณครับ